พี่น้อง มาจ้าสุพนจับป่าจ้าพี่น้องจ้าเนาะค่ะบ่าวเอือบ่าวน้ำและลีโอแล้วก็ คุณพ่อเนาะ ไปหาจับปงจับป่าพี่น้องเด้อจ้าได้ป่าโตบักใหญ่เลยฮะจึงสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องบาดขึ้นเนาะ
จับป่า
จังเบิ่งอยู่ในคุกระทังเฮาพี่น้องว่า เฮาสิได้
ป่าสิเบิดแต่เด้อ
ป่าซ้ำได้
บ่ได้จับน้ำมูแล้ว
เอาเบิดละบ่
อย่างคนนอน
หมดแล้วหรอ
ก็เป็นปอบไว้
เขาจับเบิดแล้ว
มาแม่มาปั๊มปลาคอใหญ่นี่
ไฟ ประทัดปลาเขาใหญ่นะ
เตี้ยอะไรคอยเนี่ย
ไปปั๊มเดี๋ยวนี้ละ
มาลงมาขึ้นมา ปั๊มคอยเนี่ย เอา ได้บ่เฮ้ยบ่ย้อนแสงติ
ระวังมันล่มแล้วติ่งวันเด้อ ใช้ป่าตัวใหญ่นะจับอะไรช้อน
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกบ่เฮ้ยนะซื้อ
คนใช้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 ก็จะตกแล้ว
แล้วเขาเห็นมันแล่นเขาได้หมองนี้
ตากล้องให้
บอกก่อน
จ้า
เห็ดก็เป็นปลอมไว้เออ
อุ้ยเฮ้ยปลาดุกนี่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 
เอาตรงมือเนาะ เอากล้องลงมาก็ได้
อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยปลาดุกใหญ่เฮ้ย
ปลาคอ
ปลาคอวายวายวาย
เอาละแม่
ไปไปไป
ได้ละ
พูดทางอีพรค่อยมันบืดครับปลาคอใหญ่น่ะ
เนาะ หลุดมานี่
ยังอีกบ่เฮ้ยปลาเขาใหญ่นะ
เขาเห็นอยู่เลย
โอ้ยลงน้ำลึกแล้ว
เลิกแล้วบ่ได้
ไปได้อีน้อย
บ่เฮ้ยเอามาพี่ก็ได้โทรศัพท์
น้ำเลิกแล้ว
มาลุย กับหม่องรถ อีกสิบ่จับนะ
นี่
สิลุย
กูไปใช้ทางน้ำมัน
ลงมา
เที่ยวมาคนนะ
เหยียบแต่ปูบัวบ้านนี่ยังแขกกูโลกขี้ตมอยู่บ่
ฮะ
เจ้าหัน
ยากก่อน
กระเดิดกระเดิดไง
ใส่เฮ้ย
นี่เฮ้ย
ปลาดุกบ่
ขอบคุณเจ้า
ปลาคอเฮ้ย
ทำข้าพเจ้าโอ้
ตำได้เฮ้ยนี่
อีกแล้วบ่เฮ้ย
นี่เฮ้ย นี่นี่
โอ้
เอาเนี่ย
งมป่าจ้า
เอาทางนี่
บ่ว่าจะเอาปลาได้ไงเห็นมันเขาได้
เอานี่ มันลอยอยู่นั่นแหละ
ไปได้
นางเอกสิลงนี่ไปลงทางพุ่นไปย้ายไปลงทางพุ่น ไป สวัสดีจ้า อุ้ยสุดลงงมป่านะจ้าบ่ใหม่ให้มันรู้ไปสิ <laughs> บ่ใหม่ให้มันรู้ไป
ป้ามึงแน่สุดเพิ่นลงกันจับป้าฮะ
ตายเลยเนาะ
อุ้ยปลาคออีกแล้ว
เอาแม่ปะคอ ปะคออะไรแม่
ปลาคอละตุ้ยมาหน่อย
นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวคุณมาทางข้างหลังมันสูงนั่น
จุ๊บ
ใช้ถัง
ได้อีกแล้วนี่จ้า
<laughs>
มาประกาศยังเป็นหม้ออยู่
มันก็หาพอมันประการกับพี่น้องเลยผู้
ไม่ใช่ปากคอนั่นมันไปในตีนเจ้าแล้ว
มันไปแล้ว
พี่มันมาทางอีพ่อพี่
เอาแม่ปากกระเดิดไม่ค่าเจ้านะ
พี่มันมาทางอีพ่อพี่นี่ปลาดุกปลาดุกเฮ้ยปลาดุกได้ไหมไง
ได้หาอะไร ได้
ปลาดุกจ้า
ปนินมาปนินมา
ปลินมาไม่ได้ใส่ เดี๋ยวให้
ปลาดุกเฮ้ยปลาดุก
มาดู
เอาสโลงตรงเอาสโลงตรงเออ
ได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันบ่เข้า
อำบ่เข้าบ่ นั่นนั่นนั่น ยังอยู่ยังอยู่นี่นี่บอลเก่านี่แหละบอลเก่านี่
แม่เบาน้ำ
อย่ามาแห้งเลยตีนกัน
เอาปลาดุกดู ปลาคออยู่นี่
ไปแกล้งขี่ใคร
<laughs> มันแกขี่จะบอก
พี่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 
เอาสโลงตรงเอาสโลงตรงเอา เออ
เออปลาเค็งมันออกแล้วฮะ
อืม
เห็นแล้วว่าปลาคอตัวนะฮะ
มันออกแล้วเว้ย นี่มันมาอยู่ดิเมื่อกี้นี่
โอ้เนาะถ้าเป็นหื้ออันนี้ออกได้นะ
มันอัดค่านะอันนี้เนาะเฮ้ย
ได้บ่ล่ะตัว
ได้อีกแล้ว ปลาโค
โอ้ยบ่ทอเขายุ่มไปกับบ่อยู่ซะนะ
ไปมาลองมายุ่มดู
สวัสดีจ้า
ลองมายุ่มดู มา มา จับมา
<laughs>
มา ยุ่มเข้าไปโอ้ย
จะสร้าง จะสร้างเนาะประการ
สลิดไปได้ปลาสลิดไง
ปลาสลิดไง
แม่อันนี้บ่เป็นปลากระเดือตัวนี้
ปลากระเดิด ปีนี้ที่ได้อยู่ว่าปลาสลิดจ้ะนะ
บ่เห็น
นี่นะตุ้ย
อืมมันหกโพด
เกี่ยว กับบุกล้าปลาดุกอยู่เลยนี่
นี่อยู่ในกระสอบ กูลงมาบ่เฮ้ย
บ่ได้เฮ้ยเหยียบเล็กตะปู
กูลงมาบ่เฮ้ย
เหยียบเล็กตะปูคืนนี้ลงบ่ได้จะทำให้ติดเสือใต้หรือตัดตีนเฮ็ดได้
น่าใจจะมาจีบจะหนักสิเว้ย
ปลาตัวนี้ยังแม่ไข่
อืม
ปลาโค ปลาคอใหญ่โอ้ยปลาคอใหญ่โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยอย่าคือใครเข็ดข้างนั่นแหละนะ คือใครเข็ดปากปากคอ
อืม
เสียปากคอ
เตะเปียกคอเลย
มันก็ยอกคือทั้ง
<laughs>
เฮ้ย ปลาคอมีฮอนเมื่อกี้นะไปต่ำไข่มันปุ๊บเลย
เฮ้ยจนต่ำเลยเมื่อกี้
อืม
แต่บ่ต่ำมันอยู่เจ้าว่าปลาคอบ่เนาะเออ
ปลาดุกว่าไม่เสียว
<laughs>
มันแรงใจเคยนะปลาคอ
ใช่ไม่เสียวปลาดุก
ปลาดุกก็ยังไม่ได้ออกแต่นี่นะ
อุ้ยเห็นแต่ลัง ใช่ เอาละเลยแม่ ปลาคอตัวเนียนมากแต่เนาะปลาคอตัว
ปลาคอตัวนี้มันมักแห้งเลยเนาะ ไปทางนั้นเลย
ใช่ก็ไม่เกี่ยว
ออกไปทาง
อู้พี่ทางหลังพี่ไม่ไงทางหลังพี่ทางหลังพี่ นี่บอลอันอุ้มนี่เออบอลทางหน้าต้นหน้าพี่บอลต้นหน้าพี่กลางนี่เออ
นี่บอ
นี่ใช่เฮ้ย
อุ้ยนี่ดิอุ้ยไม่เสียวแม่ไม่เสียว ไปเหยียบ อุ้ยปลาตัวใหญ่ดิไม่เสียวไม่เสียวว้ายโอ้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 ยตำหีเจ้า ว้ายว้ายอ้า
อุ้ยนี่เป็นเจตุ้ยทางหลังนี่ทางหลังนี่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  บ่ได้บ่ได้เข้าไปพี่
โอ้ย ผมกับ
ระวังปลาดุกเด้อระวังปลาดุกเด้อ
ได้แล้วบ่ โอ้ยขอเห็นตัวใหญ่กว่านั้นขอเห็นได้นี่นะ
ยังไม่พออีอึงนะ
ไอ้ทำแร่
ใส่ ใส่ อุ้ยจุบ เสียงมันโล
กูจะจื้อไว้มาเอ้ย กูจะมากินปลาตัวนั้น
เนี่ยนะไม่เกี่ยว
น้ำไหลมาน้ำ
ใช่ว่าปลาคอตัวนั้นเขามาในบักใหญ่มัน
ที่ต้มลายผัดหญ้าพี่น้องเอ้ย
มันหลายปีแล้ว
อืม
ป่าน้ำเดียวเด้อ
เจือดจนตื่นแล้ว
ปลาหลายอีมีแต่ตัวใหญ่
คอตูที่กูจะกี้อยู่ยังก็
อุจูอีจิอืม
โอ้ยน้ำจะไม่ยอมพบไปก่อนก่อนเด้อ
วันนี้มีบอลลากนะเว้ย
เจ๊ดำในกอง
เบิ้งที่สอนเอาปลาดุกแม่ไข่ตัวนี้เบิ้ง
โยนอยู่เท่า
มาว้าย
โอ้ยนั่นออกแล้วนี่นี่อ่ะ เออมาเจออันนี้
ใส่ ใส่แหละ
โอ้ยที่ร้านปากที่โพธิ
โอ้ยปลาเค็งตัวใหญ่อีหลี
เออเอาทำมาได้เด้อตัวบักใหญ่หนึ่งเด้อของอีพอทีมมาบักหนึ่งนี่
มันตำแพงจ้ะบ่ ไหน
<laughs> มนจะเด้อกระซุ่มกระซาบกันนะเด้อ
บ่ได้อิหยังแล้ว ยกจะปากกันนั่นแหละ
อ้าวป่าไม่ไผ่เนาะ
จงแต่ป้ามีเสี่ยวนะบ่ได้ดอกป้าตัวใหญ่นั่น
แต่ยังนั่งนั่นนี่เนาะ
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่
นี่อ้ำปกินไงแล้วก็เอากระทุ่มน่ะเฮ้ยกระทุ่ม ดงเคิง
ว้าแม่เสี่ยว
ใส่โอ้เฮ้ยปีนมาทางพี่นะเฮ้ย
นี่เฮ้ยเบิ่งเสี่ยวหางมันตี
<laughs> โกจะบอกกินแต่อีกแล้วเอ้ยชื่อไว้เด้อเอ้ยตัวไหนนะเอ้ยเออชื่อไว้เด้อตัวไหนนะครับบอกกินนะ
มัน
เอาปลาเข่ง
เจ้ากาเฮ็ดกับบ่ฮื้อขึ้นจักดี
มันได้สีขาวบ่เฮ้ย
นี่ได้ป้ากระเดิดเอาต้นหันฮื้ออยู่นี่เสี่ยวนี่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 
เนื้อได้มันบ่มันหน่อยมันบ่เข่า
โอ้นั่นโอ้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 นั่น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 
ยังบ่เห็นเด้อเพราะว่ามันขึ้นมาทางนี้
อุ้ยปลาดุกได้ตัวนี้นะ
เอาแยกนั่น
ปลาดุกเดียวตัวนี้
เอาตะแกรงเอาเพื่อพูดไปเขาพูดแล้วก็จะเอาตะแกรง
อุ้ยปลาดุกใหญ่แม่เสี่ยว
นี่นี่นี่
ปลาดุกใหญ่เฮ้ยปลาดุกใหญ่เออได้เร็ว
นี่ทางล่างเจ้านี่ล่ะเก้ย
ปลาหยังเฮ้ยปลาหยังนั่นนะ
เฮ้ย
ปลาดผดพมมาโมบักแตงซ้ำฮอดปลานินพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่เธอ
เอาในตีนเจ้านั่น
เออมองได้
บอลตีนอันนี้นี่นี่บอลเออทางนี้แล้ว ทางบอลกระสุงนั่น
นี่
เออนั่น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 
มีเสี่ยวปลาดุกใหญ่อุ้ยตัวใหญ่ดิ
อย่ามาอีปี้เอ่ยเด้อน้อง
เขายังไม่เสี่ยว
บ่ได้เอ้ย
ปลาดุกกระตุ้ยเนาะเฮ้ย
ดำแท้
เออธรรมดา
บอมันเป็นน้ำซีขี้ตมซีน้ำแล้วมันดำ
ปลาคอใหญ่เขาเลย
ปลาคอใหญ่มีแต่นี้เลย
ได้จากตัวแล้วเฮ้ยสามไปอู้สอนสุดจะเดเนาะปวดว่าจะบ่ใหม่บ่แหมเนาะไม่ไง
ของฉันบ่เฮ้ย
ปลาติโตซ้ำฮอดปลานินพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยคอยให้เจะเบิ่งปลาเค็งตัวนี้
ซ้ำฮอดปลานินเนาะเฮ้ย
ปลานิน
อืมซ้ำปลานิน
บ่ชอบปลาเค็งข้ามปลาซ้ำ
โอ้โหนเด้
ของเฮาเป็นบ่ไอ้ไปเบิ่งดู
เพิ่นบอกว่าตัวเนี้ยบ่โทรสักทีเพิ่น
ตอนนี้ไปขึ้นเนี่ยมันกว่านี้
เพิ่นว่า
เบิ่งกันไปยาวๆเลยพี่น้องจ้า
จะมาที่ก็สิสุกมา
<laughs> มันจะได้กินจากโมงป่านี่เหรอ
เดินให้พอได้
ขึ้นแม่เซียว แม่เซียวขึ้นไหม
เจ้าขึ้นก้อนกันสิจับปลา
บ่เจ้าขึ้นก่อน
เหยียบไปเลยจ้ะคือมีแต่ปลา
ข่อยบ่มีกางเกงตี
ปลามันหย่อนอยู่ในนี่นะพี่ กองลักล่อนอยู่
ปลากระเดิดบ่
ปลากระเดิดไม่ใช่
ปลากระเดิด
ปลาดุกนี่นี่ยังบ่ทันได้นะมันจะตุ้ย นี่นะ
ปลากระโดดเฮ้ย จะมาลายแท้
นี่อะไรนี่
ตอนนี้เด็กมาเก็บ
หอนดิ
เฮ้ยพวกนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
กิโล
ทางหน้าปลากระเดิดพี่น้องจ้า ปลากระเดิดจ้า
ปลายังไม่เค็งนะจะไม่ใหญ่ใส่แน่เฮ้ยปลาเค็งนะไม่ปลานิ่นบ่
ปลานิ่นคือละมี่
มันเป็นหนาคอยดิ ใช่มันเป็นไงนะ
มันโปกแห้งเนาะ
เลือดออกแล้ว ปลานิ่น
อนาฮอนด้าอนาฮอนด้าบ่เฮ้ย หาปลาพี่น้องเอ้ย
เห็นโมเบาน้ำ
ช่วงเที่ยงเที่ยงจ้าหาปลาแดดไม่แดดจีเดี๋ยวจะแม่นางถูสุดขึ้นเลิศคือยังนี่จ้า
ไอ้ครับแหละ ขี่รถใจน้องแน่ มาไอ้ครับแหละขึ้น ขึ้นไอ้ครับแหละขึ้นขึ้น
ทำบ่ได้เลยเด้อ
ขึ้นไอ้ครับแหละขึ้นที่แก้วไป เอาขึ้นรถ
โอ้ย
ใจเด้ เด็ดประคอนี่
ไปสิจับไปสิจับ
ปลาดุก
ปลาข้อใหญ่นี่
โอ้ยปลาเค็งให้เจ้าแนะนำอันนี้
ลงมาเลยลงมา
เท่านั้นโอ้ยถือมันปลา
โอ้ยนะชะเฮ้ยยึงโอ้ปูเต็มนาเฮ้ย
เต็มนา
ปลาโต
เดี๋ยวปลาเค็งซ้ำจนเลือดออกจนปลาเพี้ยวเวอร์อยู่
พี่น้องเอ้ย
หยัง
ปลาเค็งซับตีค่อย
ใส่ไม่เสียว เบิ้งเบิ้งมันหมดตอนที่ไหนเดียวนี่เบิ้ง
โอ้ย บอกกินเนื้อป่าตัวนี้
เออ
เนี่ยดี
โอ้ยเฮ้ยตัวสิไปกินตัวใดตัวใดก็มีแต่เขาใส่นั่นแล้วเออ ตัวใดก็เอายัดใส่เบิดแหละ ถ้าตัวบ่กินตัวบ่มีตัวกินได้เฮ้ย
โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามอีกที่หน้าละกันบ่สุดคน เดี๋ยวบ่เอื้อสิได้อันฮื้ออันสลามซะก่อนเนาะพี่น้อง
พอแล้วเฮ้ย
จ้า
ติดตามคลิปหน้าเพิ่นสุขสุขคนไปเด้อ
เปื่อนเบิด
อันไอ้ทำแรกกับอันสาวอึ่งมาจับป่า
อันแรกกำลังอึง
อืม
ไปขี้ตีนยางรถไปเด้อ มาเจ้าเอาขึ้น
ปลาดุกหรือบ่ทันเนาะนี่เนาะ
เอาขึ้นไว้นี่
อืม นี่มันหม่นเขานี่แล้วนี่ ยังบ่ได้เบิดเลย
เจิบเจิบมาขับเกือบเลยกับปลาบางนาดพอเชียวแล่นลาดอีโฮปกแล่นไล่
อืม <laughs>
เห็นบ่
อืม
ยักษ์มาอยู่คนนี้
อืม
ปากกระเดิดกับบ่ซ้ำบ่ใครแลมขางหนึ่งพอเชียวซ้ำ
อืม
โอ้ยฮ้อนเด้อบัดนี้ ฟังเลย
จับปลาน้ำแล้วก็จับไข่ข่อยน้ำ
บ่เบ้อข่อยบ่ได้กล้าบายเด้อใครเจ้านะมันเป็นตาย่านเบ้อ
<laughs> เป็นไรเอ้ย
มือถือเลย
บ่
บ่เด้อ ข่อยบ่เอามือข้างได้ถึก กันข้างมือได้มือข่อยไปถือใครเจ้าข่อยสิบ่มันจกเข้าเบิดมือเด้อ
อืม
สิถามมึงว่ามือขางไหนจื้ออยู่ว่า
อืม
เออข่อยสิบ่กินข้าวเด้อกันมือถือ
มือขางไหนนั่น
ปลาเค็งตัวนี้มือถือ
เขาสิไปล้างใส่ได้บัดนี้
ของเฮ้ย
พอเสียวมาเอามาข้างนั้นนี่